สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้แลมมี่ก็อยู่กันที่ฟาร์มงัวงามจ้าก็คือฟาร์ม TNB ฐิติวรดาฟาร์มจ้ะพี่น้องเป็นฟาร์มงัวบราห์มันเลือดร้อยของแท้จ้ะพี่น้องมื้อนี้พี่แลมมี่บุกมาฮอดพี่จ้าบ้านหินลาดตำบลโนนทองอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นพี่น้องมามื้อนี้อยากให้พี่น้องได้มาเห็นว่า การเลี้ยงงัวบราห์มันเลือดร้อยนี่เป็นจังใดแน่สำหรับเกษตรกรมือใหม่จ้ะ มื้อนี้มาพ้อกับเจ้หวังเฮาจ้ะ เจ้หวังนี่ก็เป็นพี่สาวของพี่แหลมนี่ล่ะจ้ะ <laughs> บุกมาหาแล้วมื้อนี้เราบ่ค่อยว่างดอก ปกติเราสิไปอยู่พุ่นล่ะจ้ะอยู่น้ำมันสวนน้ำไห้พุ่นล่ะจ้ะเราก็เฮ็ดไร่อ้อยสวนบักแตงโมสวนมันสวนโอ้ยหลายแนวหลายอย่างจ้ะฝนตกหัวกะซาพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะจ้ะตะเวนแสงแดดกำลังแอมแซมจ้ะ อยู่นี่เราเฮ็ดหยังในวัดติพื้นที่ตรงนี้เราปลูกหญ้าจ้ะนี่พี่น้องเห็นบ่หญ้าเขียวงามงามจ้ะสวัสดีจ้า
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้ก็คือเจหวังจ้ะของบ้านหินลาดจ้ะส่วนมากเจแล้วก็สิ
บ่ได้จูงวัวเสีย
<laughs> เราจะให้แต่คนงานนั่นเป็นคนเลี้ยงให้มันวะจ้ะเพิ่นก็มีตัดหญ้าตัดหยังพร้อม
ตัดหญ้า บ่ คือปกติคือมีแต่เจ้าของละเฮ็ดอะตัดหญ้าตัดหยังแต่ว่ามันบ่ได้ออกคอก
จ้ะ อ๋อเอาไว้ในคอก
ไว้ในคอกก็ไปเฮ็ดงานอย่างอื่นต่อ
อืม จ้ะ อันนี้เป็นเป็นงัวเลือดร้อยเลยป่ะจ้ะเนี่ย
อันนี้ เอฟ สอง แม่ เอฟ สอง ลูกสิเป็น เอฟ สาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ แม่ เอฟ สอง ลูก เอฟ สาม จ้ะ แม่เรานี่เป็น
ตีขาไว้ตีขานี่คือเป็น เอฟ สอง
อ๋อมีรหัสพร้อม
แม่น
อ๋อคือคืองัวบราห์มันเลือดร้อยนี่เพิ่นจะต้องมีรหัสไว้
แม่น
ตรงขาพร้อม
ไอ้ ถ้าเลือดร้อยเนี่ยคือมีใบมีใบเกิดใบหยังใบปูใบหญ้ามีเบิดคือต้องมีใบการันตีว่าผ่านจากสมาคมว่าเป็นเลือดร้อยนี่คือจะค่อยเป็นของแท้
จ้ะ อ๋อจ้ะจ้ะ
ถ้าเขาสิไปเอามาแล้วว่าเลือดร้อยบ่มีใบนี่ก็คือมันมันมีทั่วไป ที่เพิ่นปล่อยใส่ปล่อยแบบหยังอ่ะเขาเลี้ยงเป็นฝูงอ่ะ
อืม จ้ะ
คือเลือดร้อยมาแต่ใดแต่ใดแต่เพิ่นบ่ได้ส่งจดเป็นใบเป็นหยัง
อืม
แต่นี่คือเป็นวัวที่ ที่บ่แม่นเลือดร้อย
จ้ะ
เพิ่นสิมาจด F เป็นเลือดร้อยเพิ่นก็เริ่มต้น
จ้ะ
เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ซะสิเป็นเลือดร้อย เอฟ สี่ พุ่นแหละ
อืม จ้ะ
ก็สิเป็นเลือดร้อย อันนี้ก็คือลูกนี่หัวก็เป็นเลข เอฟ สาม
จ้ะอันอันที่เราเห็นอยู่หม่องหลังงัวเนี่ยจ้ะ
เป็นชื่อฟาร์มเขา
เคอาร์ไอสองร้อยเนี่ย
เป็นชื่อฟาร์มเพิ่น
อ๋อ
เป็นชื่อฟาร์มเพิ่นรหัสเบอร์ของเพิ่น
จ้ะ จ้ะ
ของฟาร์มเก่าของเจ้าของฟาร์มน่ะ
อืม
พอดีที่ได้นำเพิ่นมา เจ้าไอ้เราเป็นหมอปศุสัตว์
จ้ะ
ไปทำงานอยู่ในฟาร์มแล้วก็เลยเอามาเลี้ยงเป็นญาติกัน
อืม จ้ะ
พอดีไปเห็นเพิ่นก็เลยขอแบ่งนำเพิ่นมาต่อ เพื่อว่าสิเอาลูกมันมา
อืม จ้ะอยู่ในฟาร์มตอนนี้มีจักตัวจ้ะ
หกตัว
มีหกตัว
แล้วมีเลือดร้อยตัวห้นึ่ง
โอ จ้ะ
ไอ้ตัวหนึ่งก็บ่มีใบดอกตัวนั้นมา อันหนึงก็เป็นร้อยมาจากคอกมันก็เลยบ่มีใบมีหยัง
จ้ะ จ้ะ บัดนี้เฮาเฮาสามารถเอาออกมาข้างนอกได้บ่จ้ะบัดนี้
ได้ตัวนั้นออกทางนั้นแต่ว่าตัวตัวกลางนั่น
ติ ตัวกลางนี่เฮาบ่ต้องเอาออก
เขาเฮ็ดคอกปิดก็เลยบ่ได้เอาออกตัวเลือดร้อยนะ
อ๋อจ้ะ
เฮ็ดคอกปิดไว้เพราะว่ามันท้องเราบ่อยากเอามันออกมาย่าง
จ้ะ จ้ะจังจังสองตัวเนี่ยจ้ะมันมันเป็นแม่ลูกกันบ่
แม่น
อืม
แม่ก็ทับแล้ว
จ้ะทับของหยังไว้จ้ะน่ะ
แม่ทับอัน เอส เค สามหนึ่ง
อ๋อ
เอส เค สามหนึ่งไว้
จ้ะพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิบ่เชื่อว่ามีใบอีหลีมีใบรับประกันคุณภาพคืออยากให้พี่น้องเห็นหยังว่าตินี่จ้ะคือฟาร์มของเรานี่สิมีใบรับประกันนี่นี่อันนี้ก็คือมันจะมีใบ
อันนี้คือซื้อฟาร์มอันนี้ซื้อฟาร์มเฮา
อันนี้ชื่อฟาร์มจ้ะชื่อฟาร์มนี่จะเป็นภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องนี่จ้ะอันนี้เพิ่นไปจดทะเบียนฟาร์มมาแล้วจ้ะ
ซื้อฟาร์มเฮา ซื้อฟาร์มเฮา เดี๋ยวอันนี้ถูกไว้จ้ะ
ตัวย่อของฟาร์มของเราเนี่ยก็จะเป็น TNB จ้ะก็จะเป็นฐิติวรดานี่จ้ะชื่อของเจเรานี่แหละจ้ะไทยบราห์มันบรีดเดอร์เห็นเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากอ่าถ้าถ้าสนใจเกษตรกรมือใหม่อยากเปิดฟาร์มงัวบราห์มันนี่ก็คือสามารถโทรปรึกษาเราได้จ้ะเราก็เป็นมือใหม่คือกันจ้ะแต่ว่าเราก็เลี้ยงมาได้ระยะหนึ่งแล้วจ้ะแล้วก็พอสิมีความรู้แน่แล้วจ้ะเดี๋ยวเขาจะไปถามเราเบิ่งก่อนเนาะว่าอันเฮ็ดจังใดเราค่อยตัดสินใจมาเลี้ยงงัวบราห์มันเลือดร้อยอยากฮู้จากบ่ว่าแต่ละตัวมันราคาเท่าใดจังซี่นะจ้ะอันเอ้ยจังจังคู่แม่ลูกเนี่ยเอ้ยซื้อมาจังใดก่อนที่แรกนะ
เอาไปพ่อเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เปิดแสนกว่าพุ่นละแต่ว่าเป็นพี่น้องกันเลยขอว่าอยากได้มาเฮ็ดแนว
จ้ะ จ้ะ
เพิ่นว่าให้มาเลี้ยงเพิ่นก็เลยให้มาอยู่สิบหนึ่งสิบเอ็ดละมาฮอด
อ๋อแสนเอ็ด
แม่น
จ้ะ
แต่พอขึ้นรถมาฮอดปากทางนายฮ้อยแล่นแล่นซื้อนำเพิ่นเพิ่นให้สิบห้า
จ้ะ <laughs> เอาเครื่องบ่ขายโลด
อัน เอาเฮาอยากเฮาเฮาเว้ากับเพิ่นแล้วว่าเฮาเอามาเฮาสิเอาลูกเพิ่นมาเฮ็ดแนว
อ๋อ อ๋อ จ้ะ
ถ้าเฮาไปขายเอากำไรซั่นมันก็สิเสียความเว้าเฮา
โอ้เอาเราเป็นคนรักษาคำเว้าจ้ะ
แม่นวันนี้พอมาฮอดคอกสั่งหัวอาหารเพิ่นมาลง
จ้ะ
ตอนแรกนะว่าอยากอยากให้หัวน้อยกินหัวอาหารเนี่ยมันใหญ่คือคือเพิ่นเนาะ
จ้ะ
เพิ่นมาส่งหัวอาหารเพิ่นเพิ่นให้สองแสน
โอ้
เพิ่นให้สองแสนเพิ่นเพิ่นว่างัวเพิ่นมีตัวหนึ่ง
จ้ะ <coughs> อืม
เพิ่นอยากเอาไปเป็นหมู่กันคือกัน
จ้ะ
ก็เลยว่าโอ้ยให้บ่ได้เพราะว่าบ่อยากเสียความเว้า
จ้ะ
คือหลักๆคือเราต้องต้องมีสัจจะว่าเอาเอาของเพิ่นมาแล้วเราต้องเอาเฮ็ดแนวแล้วก็เลยก็เลยบ่ได้ปล่อยนี่ล่ะเลยรอเบิ่ง
จ้ะ อืม จ้ะบัดนี้พอเอามาแล้วนี่เรามาคลอดลูกพี่หรือว่าเราไปคลอดลูกอยู่ไส
เอามานี่คือเพิ่งคลอดลูก
อ๋อเอามาทั้งลูกทั้งแม่
แม่นเอามาทั้งลูกแล้วเพิ่งคลอดเราไปเห็นตอนมันคลอดเราก็เลยขอแบ่งขอญาติเพิ่นมาเลย
อืม จ้ะ แล้วแล้ว จ้ะ แล้วแล้วตัวแม่เรานี่มีชื่อบ่
ซื้อซื้อมัน
จ้ะ อ๋อเพิ่นเพิ่นจะเขียนชื่อให้พร้อมติ
มีมีใบซื้อใบจดมันมีใบเกิดของมันเด้
อ๋อ
เป็นชื่อชมพู่ใช่ล่ะนะจั่งใด
จ้ะ
เป็นชื่อของเราบ่มีพ่อมีแม่เราเรียบร้อยพุ่นล่ะ
จ้ะอ๋อถ้าถ้าเป็นอ๋อเพิ่นจะมีใบให้พร้อม
นี่เด้ มิสนี่เด้ชื่อ
Miss
K R I เอ่อ K I เนี่ย
K R I
K I เนี่ย
Miss K
K R I แล้วก็สองศูนย์ศูนย์
R อืมชมพู่
ชมพู่แล้วซื้อชมพู่
อ๋อมีรหัสให้เรียบร้อยพร้อม
เนี่ย ถ้าถ้าถ้า F สองเขาก็สิตีสองขาหน้าถ้า
จ้ะ
F สามก็สิตีสามขาหน้าจั่งซี้นะเขาสิ
อืม
ถ้าหัว F มันต้องมีตีเบอร์
จ้ะ จ้ะพี่น้องจ้ะถ้าถ้าเป็นงัวบราห์มันนี่เพิ่นจะมีชื่อภาษาไทยให้พร้อมแล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษให้พร้อมจ้ะพี่น้องของแท้จ้ะนี่อืมสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงโคพันธุ์บราห์มัน
ส่วนตัวลูกนะเราบ่ทันได้ส่งจดเพราะว่าร้อยมันใหญ่เราค่อยตีเบอร์เที่ยเดียวรอลูกรอรอหลายๆตัวก่อนให้ค่อยส่งเที่ยเดียว
จ้ะ อืม จ้ะ
ส่งส่งตี F อ่ะเราเราสิตีเบอร์ของสิเป็นตีของของฟาร์มเราเลยแล้วค่อยค่อยส่ง
จ้ะ จ้ะ จ้ะแล้วแล้วตัวแม่เราเนี่ยได้ลูกจากตัวแล้วจ้ะเนี่ย
สาม
อ๋อตัวสาม
ลูกที่สามลูกที่สี่กำลังตั้งอยู่ตั้งขาท้องอยู่นี่
อ๋อกำลังตั้งท้องลูกตัวที่สี่เนาะเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาอยากเบิ่งอีกในคอกอยู่จ้ะ
เอาไปเบิ่งตัวร้อยเอาไปเบิ่งตัวร้อย
<laughs> เฮาเข้าไปในหันก็ได้จ้ะ
เข้าเข้าบ่
แล้วแต่จ้ะพาหนูเข้าหนูก็สิเข้าคือกัน
มันตื่นบ่
มันตื่นบ่จ้ะเนี่ย
บ่รู้คือกันเดี๋ยวก็บ่เคยเห็นมันตื่น
ติ
มันอาจสิเห็นกับถ้ามีแขกมาก็บ่แน่
จ้ะ
เพราะว่าเราเคยอั่นเราเคยตื่นตอนขึ้นรถเราเราเคยหมอหมอมาตรวจเรา
จ้ะ อ๋อ
ก็คืออยากตื่นหมอหน่อย
จ้ะตัวขาวๆนี่บ่จ้ะเนี่ย
ตัวใหญ่น่ะตัวใหญ่น่ะ
ตัวใหญ่ๆกว่าหมู่เนี่ย
แม่นตั้งท้อง
ที่เพิ่นเขียนว่า เอฟ เอฟ ศูนย์สี่
จ้านี่ล่ะ
ห้าเก้านี่บ่จ้ะตัวนี้เพิ่นชื่อว่าชื่อโค
มันยังค่อยจะเป็นเลือดร้อย
เอฟ เอฟ ศูนย์สี่ทับห้าเก้าวันเกิดวันที่สองพฤศจิกายนสองห้าห้าเก้าจ้ะมีหมายเลขประจำตัวพร้อมโอ้ของเราสิเป็นสีเทาจ้ะพี่น้อง
ออกมาพี่มาอีหล่ะมาพี่ออกจากบางเขา
พ่อเพิ่น พ่อเพิ่นนี่สิเป็น
มาพี่
เอ็ม อาร์ เอ็น ดี สามห้าห้าจ้ะส่วนแม่เพิ่นสิเป็น ที เอส Miss พี วี สองสี่ทับห้าสองสันวานะอันนี้เป็นผู้อ่านกรอกขีดเลยจ้ะนะ
เอามามืออื่นค่อยเฮ็ดต่อก็ได้มืออื่นต่อ
เป็นผู้ดูแลจ้ะ จ้ะ
เราสิเป็นผู้ซอยอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ
มองเพื่อนเขานะข้างนอกอ่ะ
จ้ะ
แม่ก็จะไปเห็น
<laughs>
ออกมาเพิ่นมักยืนบังดีพวกดอกน่ะ
อันเราเป็นแม่ลูกกันบ่จ้า
เดี๋ยว บ่เป็นงัวลูกคอกของพี่น้องกัน
อ๋อ จ้า
เห็นว่าแล้ว อยากจะเห็นแล้วหัวโล้นน่ะมักหัวหัวโล้น
อ๋อ
ก็เลยได้เอามา
จ้ะ
น้องตัวนี้เห็นบ่
อยาอยาอยา
ฮะ
ตัวนี้ติ
ตัวนี้จ้ะ
นี่ละตัวนี้ละร้อยอ่ะ
ตัวนี้ล่ะเลือดร้อยจ้ะ ตัวสีขาวๆเนี่ยล่ะ
ท้องสิออกนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาพี่มาพี่เดี๋ยว
สีเทาๆนี่ล่ะ
มันตื่นจะออกมา
เราแสดงว่าเราตื่นเฮา
แป๊บนึง
จ้ะ
มาพี่มาพี่
โอ้สวยเนาะพระวัดเนาะ
เห็นจังหวะเขาเพิ่นโอ้มันยัง
งาม
น้องว่าสูงประมาณเท่าไหร่
มันใกล้กัน
หนูว่าสูงนู่นแหละร้อยหกสิบนู่นแหละหนูว่านะ
ความสูงมันมาบอกสีนะหัน
ความสูง ความสูงบอลูจ้ะ มันมีแต่ภาษาอังกฤษ
แต่มันแยกไปยืนทางนึงเดียวก็เห็นใหญ่มัน
<laughs> จ้ะ เอ้ย แล้วบัดที่นี่เราน่ะท่านได้ตั้งท้องได้หยังไปจ้ะนะ
ที่ออกเดือนมิถุนายนนี่
อ๋อ
เมษาพฤษภามิถุนา
จ้ะเราทับ
คลอดเดือนมิถุนา
เราทับอีหยังไว้
ทับอัน พ่อเดียวกันกับตัวมันเหรอ
โอ้
มักสามหนึ่งเคสามหนึ่ง
จ้ะ
ก็เลยทับเคสามหนึ่งอ่ะพอมัน
โอ
ก็เลยทั้บไป ว่าให้เห็นลูกมันอยากรู้ว่าลูกมันจะแต่
จ้ะ อัน
แต่ท้องท้องแรกมันได้ฝาแฝด
จ้ะ
มันออกแฝด
อันนี้เขาทับหลอดเตี่ย
แม่นทับโหลด
อืม ใส่ลงนะจ้ะ ตัวใด ตัวใด เค เอฟ นี่บ่จ้ะพอ
แม่น
พอในอันลูกในพอของลูกในท้อง
ลูกในท้องลูกในท้อง
อืม เป็นสายของ เค เอฟ
ที่ออกเดือนมิถุนายนนี่
อืม
โอ้ยังดีจะ
เพราะว่าลูกซีไว้เขาก็เห็นแล้วเนาะ
จ้ะ
ลูกมันซีไว้บัดนี้แล้วอยากเห็นของ เค เอฟ มันสิแข้งขาต่างกันบ่
อืม
แต่ลูกมันเป็นลูกตัวที่สองมันจะมีท้องที่สองท้องแรกมันฝาแฝด
จ้ะ จ้ะ หมอผสมเทียมนี่ทั้งพี่เพิ่นเพิ่นซื้อหมอหยังจ้ะ หรือว่าเพิ่นเป็นหมอสายนี่เลย สายสายเอฟนี่เลยเด้
เพิ่นก็หมอทับงวดแต่ถ้าทั่วทั่วไป
อ๋อ จ้ะ
แต่ถ้าเขาต้องการให้ หมอจากฟาร์มมาลีคือเราเราเฮ็ดเราเป็นหมออยู่ฟาร์มโคนมขอนแก่น
อืม
พี่น้องกันนะ
จ้ะ
ก็โทรให้เรามาเบิ่งให้เรื่อยถ้าเขามีปัญหาอย่างเขาก็โทรปรึกษาเรา
อืม จ้ะ จังจังตัวบราห์มันเรียบร้อยนี่เฮาเฮาเอามาแพงบ่ที่แรก
แพงค่ะ
ติ
เพิ่นก็ห้องแพงอยู่แต่ว่าเขาก็ไป อาศัยว่าเขาอยากได้มาเฮ็ดแนวแล้วเพิ่นก็
อืม
ถึงเพิ่นว่าถึงไอ้เจ้าของเพิ่นน่ะเพิ่นได้ได้หัวทองตาแปดแล้วเพิ่นก็เลย อยากให้เฮามาปอมา
จ้ะ
นั่นเอาแนวไว้เพิ่นเพิ่นเป็นครู
อืม
เพิ่นจำเป็นต้อง
จ้ะ ต้อง
บ่มีเวลา
ต้องต้องปล่อยออก
เพิ่นก็เลยปล่อยมันออก
อืม ถ้าเลี้ยงหลายตัวมันก็ดูแลบ่ทั่วถึง
ก็แสนกว่า มันช่วงนั้นก็
อืม จ้ะ
พอนั่นอยู่งัวขาวมันสิบ่แพงคืองัวแดง
จ้ะ พระวัดจ้ะ หนูอยากไปเบิ่งทางนั้นแล้วล่ะ พระวัดเฮาอ้อมไปเบิ่งทางนั้นบ่
ออกมาพี่ก็ได้
จ้ะไปเฮาอ้อมไปเบิ่งทางนี้ นี่จ้ะพระวัดอาหารของเรา อันนี้เขาเอิ้นอีหยังจ้ะเนี่ย อันนี้เป็นหำ
ทำซื่อ
หำผสมอีหยังบ่จ้ะ
ๆบ่ได้ผสมหยัง
เตี้ยอืม
แต่อาหารหลักของเขาคือ ไอ้ กากมัน
โอ้อาหารหลักคือกากมัน
กากมันที่กับหญ้านี่ล่ะหญ้าเนเปียที่ปลูกไว้นี่ล่ะหญ้าหวานอิสราเอล
อ๋อ จ้ะโอ้ตัวนี้สีลูกคืองามแท้เขาเอิ้นสีหยังเนี่ย
เอาอันไปไปเอามาในตอนท้อง
จ้ะ
มาพร้อมกับนี่แหละเจ้าเดียวกัน
อ๋อ
บัดนี้เพิ่นว่าพ่อมันบีด
จ้ะ
บีดทับโตว่าซั่นว่า
อ๋อ
บ่ได้ทับหลอดทับโตเลยซั่นก็เลยก็เลยบ่มีใบบ่มีหยัง
อืม
เอาก็เลยว่าเอามาเบิ่งบัดนี้มันออกมามันเป็นหยังยังบ่รู้จักเลย <laughs> มันเป็นบีดบ่แต่ก็เลยบ่รู้ <laughs> เออ
สีสวยๆจ้ะอันบัดนี้ตัวแม่ของเรานี่เราเราเป็น
บ่ทันได้เป็นสัตว์
จ้ะ
เพิ่งลูกเพิ่นก็เพิ่งคลอดได้หัวก็ได้สองเดือน
อืม
บ่ได้ตีเอฟบ่ได้จดหยัง
เตี้ยอืม
เป็นเป็นงัวคอกลูกคอกเลย
อ๋
เพิ่นของเพิ่นน่ะเลยบ่ได้จดก็เลยว่าถ้าเฮาสิส่งจดก็คือส่งจดตัวนี้เป็น
อ จ้ะ อืม
ตัวนี้เฮาก็บ่ได้เฮาก็บ่ได้ใบพ่อมันเฮาก็ส่งจดบ่ได้เฮาก็ต้องรอรอเฮาทับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะอันอัน
หรือลูกตัวนี้ทับใหม่เฮาเฮาต้องเอาชื่อพ่อให้มันมีพ่อจั่งค่อยสิเป็นจดได้
จ้ะ การการส่งจดนี่เฮาเฮาส่งไปจดไสเอื้อย
สมาคม
ติอันอันตามที่เพิ่นบอกไว้นี่บ่
แม่นสมาคมส่งเสริม
สมาคมส่งเสริมการเลี้ยงโคพันธุ์บราห์มันนี่บ่จ้ะเพิ่นตั้งอยู่ไสจ้ะเนี่ยตั้งอยู่โคราชนี่บ่แม่นบ่
แม่น มันมีอันอันหนึ่งกับบำกับบำรุง
ติ
สมาคมบำรุงเนี่ย
โอ้อีกอันหนึ่ง
มีสองหม้องมีสองอัน
โอ้มีสองหม้องเนาะอีกอันหนึ่งสมาคม
แม่นเฮาสิส่งจดอันเดียวหรือส่งสองอันก็ได้
อ๋อสมาคมผู้บำรุงพันธุ์โคบราห์มันแห่งประเทศไทย
เฮาส่งสองตัว
อ๋อ
สองอย่างก็ได้
เฮาส่งไปจดสองหม้องก็ได้
จ้าเฮาก็ต้องรอเพิ่นรับรองฟาร์มเฮา
อ๋อ
รอส่งใบมาให้เฮาจั่งค่อยแล้วเฮาก็บัดนี้เฮาพร้อมสิจดตัวใดเฮาก็ค่อยตีเบอร์
จ้ะ อืมจ้ะ
ตีเบอร์แล้วก็ส่งไป
อ๋อนี่เด้พี่น้อง
เฮาก็ค่อยสิได้ใบเกิดใบหยังพ่อแม่มาเรียบร้อย
จ้ะบัดนี้มาเว้าถึงการเอามาเนาะตัวตัวที่บ่แม่นอัน F เนี่ยกับตัว F เนี่ยราคามันต่างกันบ่
ต่าง
จ้ะ
เอ้ย
จั่งตัวนี้ฮอดฮอดสิบบ่ติ
สองเท่าพู้นแหล้ว <laughs>
<laughs> จั่งตัวนี้เอาเอามาประมาณเท่าใด
ตัวนี้ เอามาเจ็ดสิบกว่าเจ็ดหมื่นกว่า
อ๋อ จ้ะ
อันนั้นมันก็สิบกว่า
จ้ะ
มันมันก็ต้องต่างกันอยู่แล้วเนาะคันบ่ต่างมันก็ต้องเอาร้อยแล้วเนาะคันราคาส่ำกัน
จ้ะ แม่น <laughs>
แต่ว่าลูกกระทบบางเที่ยตัวงามๆก็เดี๋ยวนี้ก็แสนสองแสน
อืม
อันเฮาเฮ็ดได้เฮ็ดขาได้เฮาตกแต่งมันได้
จ้ะ จ้ะ
นี่มาเลี้ยงไปลองเบิ่ง
ตั้ง ตั้งแต่เราเอามาเลี้ยงนี่เลี้ยงยากบ่
บ่ยากแล้วปล่อยไว้จั่งซี้แหล้ว <laughs> มันมันบ่ดื้อบ่หยัง
เพราะว่า อืมเพราะว่าส่วนมากเอื้อยเลาสิมีธุรกิจหลายอย่างเนาะเทิงเฮ็ดไร่
เฮามาเอาตักหัวอาหารให้เออเนี่ยตักกากมันให้
จ้ะ อืม
ช่วงเช้า
จ้ะ
ช่วงสามโมงเฮาก็ให้หญ้า
อืมนี่เนี่ยจ้ะเพราะว่า
หญ้าสับ แล้วก็แล้ว
อันนี้สิเป็นอัน
ช่วงบ่ายบ่ายสามเฮาค่อยมาให้อีกนะ
สิอาหารเลาส่วนหลักๆก็สิมีฟางแห้งเนาะแล้วก็รำ
ฟางแห้งกับหญ้า
กับหญ้าสับบ่จ้ะ
ทำนี่ก็เสริมเวลาน้องชาย แฟนเรามีเรามีหำเราก็มาส่งก็
ติ
เสริมมันไปผสมกับอันกากมันแต่ว่ากากมันเราไปแก้เอา
จ้ะ จ้ะ บัด บัดนี้หนูเห็นอันนั้นแหมจ้ะเพราะว่าเครื่องสับหญ้าจ้ะพี่น้องมาเบิ่ง
เนี่ย อ๋อเครื่องสับหญ้า
มาเบิ่งเครื่องสับหญ้า
สับหญ้าเนเปียนี่เด้เนี่ยหญ้าเนเปีย
อันนี้เป็นเครื่องสับหญ้าเนเปียจ้ะอันนี้ซื้อมาแพงบ่จ้ะน่ะ
ไปซื้อหม่องกับหมื่น มันก็เก้าพันกว่ากับค่ารถพันหนึ่งก็เป็นหมื่นให้เราถ้าสั่งเพิ่นมาส่งก็เป็นหมื่นให้เราไทยได้
อืม อ๋อ จ้ะบัดทีนี้เราก็เอานี่ใส่นี่ป้อนลงไปเปิดเครื่องมันก็สิแล่นลงเองแม่นบ่
แม่น แม่นเฮาก็สีไว้เฮาสิให้มันกินส่ำใดเฮาก็สีส่ำนั้น
จ้ะ จ้ะมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเราเราสีหลายบ่
นอกจากว่าเฮาอยากเฮาบ่เฮาสิไปธุระเฮาค่อยสีไว้
จ้ะ ติ
เฮาบ่อยาก
คันจั่งมันแห้งมันหยังมันก็กินได้มันกินได้บ่
เฮาใส่ถุงไว้มันสิบ่แห้งใส่ถุงบ่ให้อากาศเข้า
อ๋อ จ้ะ
มันสิอยู่ได้หลายมื้อ
จ้ะ
อยู่ได้เป็นอาทิตย์
บัดนี้ระหว่างการเลี้ยงหญ้าเนเปีย ฟางแห้งแล้วก็รำเนี่ย อันใดมันดีกว่ากัน
มันต้องควบคู่กันเดะ
ติ
ให้กินอันใดอันหนึ่งก็บ่นั่นเราก็สิ้นเปลืองเนาะคันให้แต่หำเราก็บ่ไหว
<laughs> จ้ะ
บัดนี้ถ้ากินแต่หญ้า มันก็สิท้องอืดเราก็ต้องให้ฟางแห้งพร้อม
อืม อยู่นี่มีให้เพิ่นพวกอาหารเสริมมีหยังบ่เป็นเกลือรงเกลือแร่บ่
อาหารเสริมสิให้ช่วงเวลามันคลอด
จ้ะ
หรือมันตั้งท้องนั่นล่ะสิเสริมมัน
จ้ะ
เสริม
เราเราให้เป็นเป็นยาจั่งใดจ้ะ
นิดหน่อย ก็เป็นอาหารเสริมเป็นเป็นหัวอาหารของวัวเลย
ติ
จ้ะมันก็สิมียี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ที่เราเอามาให้มันกิน
อ๋อ จ้ะ
เอ่อให้บ่หลายดอก
จ้ะ
มื้อละถ้วยสองถ้วยไป
อืม
เสริมพอให้มันได้บ่ให้มันจ่อย
จ้ะอันจั่งจั่งหนูเห็นอยู่นี่มันสิมีหญ้านี่เนาะ
น้ำนม อันนี้หญ้าหวานอิสราเอล
จ้ะ
อันนี้สิผัก
เราเราเราปลูกหญ้าอิหยังแหน่ปลูก
หญ้าหวานอิสราเอลแล้วก็อันนั้นหญ้าหญ้าเนเปียปากช่อง
อ๋อ
อันพุ่นหญ้าหญ้าหลังเขา
จ้ะ
หญ้าหลังเขื่อน
จ้ะ
น่ะตรงนั้นน่ะ
เราเราซื้อมาจั่งใดเราสั่งมาแต่ไสจ้ะเนี่ย
เบิ่งในเว็บ เพิ่นขายท่อนละ บาท ไปซื้อเพิ่น
อืม <laughs> สั่งทางเน็ตเลยติ
อันนี้บ่ได้สั่งทางเน็ตไปเลย
ติ ติ
ถ้าสั่งทางเน็ตก็ได้อยู่แต่ว่าเราอยากไปเห็น
อ๋อ
เราอยากไปเห็นเพิ่นเฮ็ดตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดแบบใดปลูกแบบใดอยากไปถามความรู้เพิ่น
จ้ะ
เว้าเรื่องค่ารถไปน่ะ
อืม
แพงกว่าค่าสั่งนี่
อ๋ออาศัยไปศึกษาเรียนรู้นำ
อาศัยไปรู้ไปเบิ่งไปถามนำว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด
อ๋อ จ้ะ
ปลูกจั่งใด
จ้ะ
ตอนอันนั้นเราก็ อันนั้นคือตอน ปากช่องนั่นคือไปซื้ออยู่โคราช
อ๋อ
ได้มาแค่นี้ละหอบส่ำนี้ล่ะ
จ้ะ
ที่ได้มา เห็นบ่ไปซื้อโคราชได้หอบส่ำนี้ <laughs> หญ้าเนเปียปากช่องอยากได้ของแท้
อืม เอามาแพร่พันธุ์เอา จ้ะ
คือนำบ้านเราเพิ่นก็ว่ามีอยู่แต่ว่าย้านบ่ย้านบ่แท้
จ้ะ จ้ะพี่น้อง
ไปเอาตรงฟาร์มโคนมเลยตอนเพิ่นเลี้ยงโคนมอยู่สี่สิบกว่าตัว
อืม จ้ะ
มันอยากเลี้ยงโคนม
ติ
<laughs> คนหยังคนหยังบ่ค้าน
จ้ะ มันแรงเนาะ
<laughs> มัน
อัน
แม่นนั่นไปเฮ็ดได้ก็เฮ็ดแล้ว
หนูเห็นนั่น หญ้างามๆจั่งซี้พี่น้องรู้จักบ่เลาเลาใช้อิหยังรดน้ำเลาใช้สายน้ำหยด
สายน้ำหยดสายอันนี้เป็นสายน้ำพุ่ง
จ้ะ จ้ะ อันนี้มันสิประหยัดกว่าแม่นบ่
อีกสวนเป็นสายน้ำหยด เอามันก็ช่วยในเรื่องเจ้าของเพราะว่ายาก
จ้ะ
เวลาเราสิอยากรดน้ำเราก็มาเปิด เปิดไฟแล้วก็เปิดวาล์วแค่นั้นเราก็ไปเอาหลานได้
อื
พอสิมาเปลี่ยนเราก็กำหนดเวลาว่าเท่าใดแล้วเราก็ค่อยมาเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนวาล์วเพราะว่างานมันหลาย
ม จ้ะ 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 บัดนี้แต่ละมื้อนี่เราเปิดน้ำจักเทื่อ
บ่ได้เปิดทุกมื้อเดะ
จ้ะ
คือมื้อหนึ่งเนี่ยเราเปิดหดให้มันแล้วทั่ว
จ้ะ
อีกอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์สังเกตว่ามันแห้งเราค่อยหด
อื
เราบ่ได้หดดุ
ม จ้ะ แล้วเราใส่ปุ๋ยหยังบ่จ๊ะน่ะ
บ่ใส่
อ๋อ มันงามเองติ
งามเอง
โอ้
ถ้าเราอยากงามก็เอายูเรียล่ะใส่ ถ้าเราอยากใส่อยากเร่งมันน่ะ
จ้ะ อ๋อ
ช่วงนี้ก็คือบ่ทันได้เฮ็ดหยังยาก
จ้ะ
ปกติคันตัดแล้วก็เอายูเรียหว่าน
อืม จ้ะ พระวัดมีหยังสิถามอีกบ่จ๊ะ
ถามเรื่องค่าใช้จ่ายการเฮ็ดโรงเรือน
อ๋อ
เว้ากันว่าอย่าเฮ็ดหลายเลยเด้อเฮ็ดเราเฮ็ดลองเบิ่งเราให้มันได้งัวหลายๆก่อนเราจั่งค่อยเฮ็ด
จ้ะ จ้ะ
บ่เบิดหลายดอกว่าซั้นไปเลื่อยไม้ไปเลื่อยไม้มาว่าว่าสิเอาสังกะสีเก่าคันได้คันได้จ้างเพิ่นแล้วก็อย่าก็อย่าเฮ็ดขี้ร้ายหลายว่าซั้นเอาไปมาเบิดแสนกว่าบาท
อย่าเอาขี้ร้ายเถอะว่าติ ป๊า <laughs> ลง
แต่ค่าเลื่อยก็เบิดหมื่นกว่าบาทค่าเลื่อยไม้น่ะ
จ้ะ ก็สิมีไม้ มีสังกะสี
แม่น
มีเหล็ก มีเสาเนาะ
สังกะสีมีเหล็กมีเสาค่ะ
จ้ะ อุแล้วก็อุปกรณ์ ให้ว่าเบิดแสน
เอาไปเอามาไปตกแสนเอาปาดซั่นดอก้
โอ
งัวบ่ทันได้มีจักโต
จ้ะ
เฮ็ดฟาร์มเบิดเฮ็ดคอกเป็นแสนว่าซั่นนะ
อันนี้เราเราได้วัดเบิ่งบ่จ้ะว่ามันกว้างยาวเท่าใด
เอาไอ้ตามแบบที่บอกเพิ่นก็ความยาวความกว้างความยาวของคอกเนาะแปดความความกว้างของคอกทางนี้ก็ห้องละสี่
จ้ะ
แต่ว่าไอ้
สี่สามสิบสอง
เพิ่นเฮ็ดให้เท่าใดบุ
อ
เพราะว่าตอนเฮ็ดนั่นคือมีตั้งแต่ช่างเพิ่น
๋อ จ้ะ
บ่อยู่ลงไปอยู่หาลูกสาวพอดี
จ้ะ อ๋อ แสดงว่าการจดงัวบราห์มันนี่เพิ่นต้องมีลักษณะคอกให้พร้อมลักษณะโรงเรือนพร้อมจ้ะ
บ่เพิ่นบ่ได้มานั่นดอกเรามีงัวเราก็ส่งจดเลย
ติ อ๋อ
เพิ่นก็สิพิจารณามันมาเองบ่เรื่องจดก็จดบ่ยากแต่รอโดนซื่อๆอยู่
จ้ะ เราได้ส่งรูปส่งหยังไปบ่ เราต้องมีรูปให้เพิ่นเบิ่งบ่
เราก็ต้องมีใบที่เราสิส่งล่ะ
ติ
สมมุติว่าเราส่งตัวนี้เราก็ต้องมีเราก็ต้องมีใบของตัวนี้
อืม จ้ะ
มีรูปมีหยังเรียบร้อย
จ้ะ
ส่งไปเพิ่นยังค่อยสิเบิ่งงัวให้เพิ่นยังค่อยสินั่นเรื่องคอกเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งคอกเราดอก
อืม จ้ะ จ้ะ บัดนี้ให้หนูถามแหน่บัดเนี่ย คิดจั่งใดจั่งอยากมาเลี้ยงวัวบราห์มัน ทั้งทั้งที่แต่ก่อนนี่บ่เคยเลี้ยงวัวจั่งซี้นะ
แต่ก่อนเลี้ยงเลี้ยงงัว
เออ
เลี้ยงงัวหู
จ้ะ
พ่อก็พาเลี้ยงงัวหู
จ้ะ
ราคาเป็นแสนห้าแสนหก
จ้ะ
โอ้ยตอนนั้นซื้อห้าหกตัว
จ้ะ
งามตัวออกลูกใหม่ตัวละแสนห้าก็บ่ขายได้มาอยู่ห้าหกเดือน
มันลงติ
มันลงราคาเขามาเขาถามบัดสิขายขายได้เงินแค่บ่พอห้าหมื่นน่ะ
อืม ตอนนั้นสมัยสมัยทักษิณสมัยทักษิณตะเกีย
อืมสมัยนั้นน่ะเออสมัยงัว
งัวงัวมันมีราคา
งัวแพงแล้วมาลงกะทันหันนี่บัดยามงัวลงผัดอยากขาย
จ้ะ เออ
มันก็เลยบ่ได้ราคา
บัดที่นี่ อีกประมาณเอ้ยโดนเตือนไปนะที่มาเลี้ยงใหม่นี่มันบ่
เออแล้วมาขึ้นจั่งค่อยมาขึ้นเดี๋ยวนี้ก็ราคาก็ดีดีเทิง
จ้ะ เอื้อยเอื้อยทิ้งช่วงการเลี้ยงงัวจากปี
โอ้โดนอยู่
ประมาณสิบ
ตั้งแต่ลูก
สิบกว่าเนาะ
แต่ลูกน้อยๆพู้นมันสิยี่สิบยี่สิบปีพู้นล่ะ
หรือว่าซาว อ๋อถิ่มช่วงการเลี้ยงงัวมายี่สิบปีแล้วก็
อืม บัดนี้มาเบิ่งเจ้าของว่าเออมันสิเฒ่าไปหน้าอ้อยก็สิเฮ็ดบ่ไหวแต่งัวอยู่ในคอกเนี่ยเราเราบ่ได้เฮ็ดยาก
มาบุกเบิกใหม่เพราะ เพราะบุก อืม
แล้วถ้าเราสิเลี้ยงน่ะเราไว้ถ้าให้ลูกให้หลานเราเราเราก็ต้องหาพันธุ์ดีๆมาขยายแล้วมาเบิ่งว่าบราห์มันนี่มันสิตอบโจทย์กว่าว่าเวลาเราขายหยังจั่งใดงัวงามบ่ได้ก็ต้องเป็นเนื้อก็เลยว่าถ้าเราเอามาเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ลูกได้เต้าออกมาตัวผู้เราก็ขายตัวแม่เราก็เฮ็ดพันธุ์ขยาย
อืม จ้ะ อืม จ้ะ จ้ะ
กะว่าลูกเต้าเราก็สิได้งัวสี่สิบห้าสิบตัวความคิด
อืม
ให้ว่าเอาไว้แต่เฮ็ดมูลให้ลูกลองเฮ็ด
ตั้งแต่เลี้ยงมานี่ได้จักปีแล้วจ้ะเนี่ย
เราก็เลี้ยงได้เจ็ดเจ็ดเดือน
อ๋อยังบ่ถึงปี
เราก็ได้เจ็ดเดือนยังบ่ทันได้พอปี
จ้ะ
เพราะว่าก็ศึกษาเบิ่งแล้วก็มัก
จ้ะ
มักงัวหัวโล้นพร้อมถ้าบ่โล้นก็บ่อยากเอาปานใด
จ้ะ อืม
ก็ยังถือว่าเป็นเกษตรกรมือใหม่
มือใหม่
มือใหม่มือใหม่
จ้ะ <laughs>
<laughs> มือใหม่
กำลังเรียนรู้
บ่รู้เรื่องปานใดก็เบิ่งเอาในคลิปล่ะเบิ่งของผู้นั้นเบิ่งของผู้นี้
จ้ะ จ้ะศึกษาไป
ศึกษาไป
จ้ะ
แต่ว่าก็บางเที่ยเราได้ตัวดีๆงามๆมาพี่น้องเพิ่นก็มาขอปันก็มีก็ให้เพิ่นไปตัวแดงที่มันบ่ค่อยอยู่นี่คือพี่น้องเพิ่นมาขอปันไป
จ้ะ อืม จ้ะ โอ้โอ้มีมีแบ่งพี่น้องไปนำแหน่แล้ว
แม่มีมี
จ้ะ
ส่ำนี้เพิ่นสิเอาไปเฮ็ด
จ้ะแบ่งเพิ่นไปหลายปานใด
แนวนำเพิ่นเพิ่นคือเพิ่นก็มั่นใจเราว่าเออเราก็ต้องเราอยากได้งัวมาเลี้ยงเราต้องหางัวตัวดีๆมาไว้
จ้ะ จ้ะ
เพิ่นก็มาขอญาติเราเราก็ได้ให้เพิ่น
จ้ะแบ่งเพิ่นไปหลายปานใดจ้ะ
เฉพาะแต่ละตัวแม่นบ่
จ้ะ
ก็เริ่มต้นอยู่สี่หมื่นห้าหมื่นนี่ล่ะ
โอ้ก็ราคาก็พอฟังเนาะ
จ้ะราคาอยู่ประมาณนี้
จ้ะสายพี่สายน้องแบ่งกันไป
<laughs> เอาคนที่มักเนาะเพิ่นมักจริงจริงเพิ่นจั่งค่อยสิเลี้ยงงัวบางบางคนเพิ่นบ่มักงัว
จ้ะ จ้ะ
หูสั้นเพิ่นก็ว่าบ่เอาบ่มัก
จ้ะ
เพิ่นมักงัวหูงาหูยาวจั่งซี้นะ
จ้ะจ้าพี่น้องมื้อนี้และมีกับพาพี่พาน้องมาเบิ่งการเลี้ยงงัวบราห์มันเลือดร้อยจ้ะของเกษตรกรมือใหม่จ้ะเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องสายงัวเนาะจ้ะที่อยากจะเลี้ยงงัวมือใหม่กะมื้อนี้ก็มาฟังความคิดของเอื้อยเราว่าเอื้อยเรามีวิธีบริหารจัดการแบบใดแน่จ้ะเพื่อเป็นแนวทางให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่อ่าสำหรับมือใหม่ที่อยากเลี้ยงจ้ะพี่น้องเอามื้อนี้เฮาก็ต้องขอบคุณเจหวังจ้าจ้าขอบคุณจ้าจากฟาร์มหยังเกาะหือ
จ้ะ TNB
ฟาร์ม TNB จ้าพี่น้องอยู่บ้านหินลาดโนนทองจ้าเอาอยากฝากเบอร์ให้พี่น้องเฮาบ่จ้าเพื่อเพิ่นอยากโทรมาถาม
อ๋อศูนย์แปดสี่
จ้า ศูนย์แปดสี่
หกเก้าสี่
หกเก้าสี่
แปดแปดแปดศูนย์
แปดแปดแปดศูนย์โทรมาหาเจหวังได้จ้ามาปรึกษาเรื่องงัวจ้า
จ้ะ รอดนี่ก็รู้จักเบิดละกัน
จ้า <laughs> เราก็มีเทิงไฮ่อ้อยเด้อพี่น้องเทิงไฮ่บักแตงโมเทิงสวน ปลามันเนาะ
ก็อยากลองซุอย่าง
จ้ะ
อันใดบ่เคยเฮ็ดก็อยากเฮ็ดลองเบิ่งเฮ็ด
จ้ะ
เฮ็ดแล้วได้ผลหรือบ่ได้ผลก็บ่เป็นหยัง คือเราบ่ได้ซีเรียส
จ้ะ
เรา
จ้ะ
ขอแต่เราได้เฮ็ดลองเบิ่งเรารู้
จ้ะเฮาเฮ็ดแล้วเฮามีความสุขบ่
แม่น มีความ เราเฮ็ดแล้วมีความสุข
อืมจ้ะจ้ะ
เราก็เฮ็ด ค่ะ
เอามื้อนี้เราก็ต้องลาพี่และน้องไปก่อนจ้าความสุขสบายจะมีแก่พี่น้องสุผู้สุคนจ้าสวัสดีจ้า
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ นี่กินดีแท้วะคือสิบ่ได้เกี่ยวดีแท้